Ada tahu sebelah abu.
ปุ๊บ
Hot dek, hot dek.
อ๋อเดวานี่นี่นะมาเดวานี่ สวัสดีนะครับทุกคนทุกคนตอนนี้พี่วีอยู่ที่ค่ายสิริธรปัตตานีนะก็เลยมากินร้านที่พี่วีเคยมาแล้วนะทุกคนนี่ไงครัวยี่สิบห้านะฮะตรงนี้พี่บอกแล้วบอกบอกเลยนะฮะมีอาหารตามสั่งมีทุกอย่างเลยมาตรงนี้คือปังจึ้งแน่ๆนะทุกคนแล้วพี่วีเพิ่งเสร็จตีบอลนะก็เลยมานั่งกินตรงนี้
ลูกเขาเตะคนสวยนะ
อ่านหอยหอยได้บุกาตุยฮะนี่
ไม่ใช่ใบเตยโอเค
ดูดูนะทุกคนพี่วีสั่งอะไรมั่งนะฮะ
minyak minyak
ไหนโคซุนไม่กินอะไรไม่กินนี่เหรอ
กินนี่
อ่าพี่วีจะบอกว่าตรงนี้กะทิยืนหนึ่งนี่นี่ตาเตะปกะตะกี้นี่มาแกปะมุตุงา
โอ้
ตุแรงนี่
รุ่ม กะนี่
น่ากินมากให้ให้ให้พี่ซุนดาวถ้วยแล้วเท่าไหร่
ถ้วยละ สามสิบห้า
เท่าไหร่กะ
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทค่ะโอเค
จ้า
ต้องลดแล้วแหละ
เออนี่ร้านร้านเนี่ยครัวยี่สิบห้าไทยแลนด์พี่นัทเอาอะไรฮะ
Ni hot dek ni. Ada tahu sebelah abu.
ปุ๊บ
Hot dek, hot dek.
อ๋อเดวานี่นี่นะมาเดวานี่
เดวานี่
Gua nak tahu.
เดวาเนี่ยชูลาบู
หอพี่วินเอาลากก็ได้nak ini nak lalu nak bangat nak sedap nak murah nak sate bayu
เอาสองอย่างนี้โอเค
น่ากินไหมพี่นัท
กินกัน
น่ากินไหม
ก่อนเลย
ดูก่อน
อันนั้นน้ำ
Yo yo semua tadi aku nak masuk mulut tadi.
Lagi dia ke mulut lagi sedap
บอกหวานไป
Ni macam ni.
เจ้าทานดู
Ada macam merah.
ตลาด
ใส่สีไม่อร่อยเด้เด้ใส่สีไม่อร่อย
แต่สีไม่อร่อย
เออไม่ต้องใส่อุ่นถ้าใส่มันจะไม่เป็นโบราณ
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ใส่คือโบราณโบราณ
ใช่เหมือนหน้า
เหมือนหน้าเลยเนี่ย
ใบใบ
Tuh, ibu kartu.
เตยใบเตยเด้
เดี๋ยวไปนั่งทุกคนเดี๋ยวพี่จะให้ดูนะฮะอร่อยไหมพี่ซุนว่าไงกะทิกะทิยังไง
อร่อยมาก
กะกะทินี่จะเป็นกะทิกับปะไก่อุ่นนี่กะทิกะทิมะกะทิอะไรนะ
กะทิตูน้ำตาล
อ่าน้ำตาลมะพร้าวนี่ทุกคนดูสินี่ของพี่วีนะเดี๋ยวพี่วีจะลองชิมให้ทุกคนได้ดูนะปกติพี่กินตรงนี้คือพี่วีจึ้งมากนี่ทุกคนเยอะมากนะฮะถ้วยละยี่สิบสี่เองน้ำกะทิคือจึ้งมากทุกคนสนามมาอืมเยอะนะเอาพี่จะบอกว่าเวลาเราเสร็จตีบอลแล้วมากินแบบนี้มันยืนหนึ่งดูพี่อุ่นนุ่มพี่นัทเอาเหรอมาพี่อุ่น
มะพร้าว
เลย
อีตอนแหละอะไรนี่
อ๋อ
อันนี้ซุป
ไม่หรอกเดี๋ยวหลังกับซุปปลากระพง
ของพี่อุ่นของพี่วีแกงส้มเสร็จแล้วใช่ไหมเอาอะไรอีก
ปลา
โอเคฮะ
กินปลากระพงแล้วก็ซุป
กุ้งแล้วก็
อ๋อดอนละกระซุปแกจะส่ง
น่ารักอ่ะ
ร้อยแรง
ด้วยไหม
ร้อยจากหูดิ
พี่นัท อันนี้จะเป็นอะไรนะ
อันนี้เป็นต้มยำ
อ่าลองชิมพี่นะอ่าดูทุกคน
บาร์บี้ต้มยำปลาหมึก
อันนี้เป็นเซตนะทุกคนห้าสิบเก้าบาท
ห้าสิบเก้าบาท
ไทยแลนด์
ว่าสี่สิบเก้าล่ะ
มาแก่ล่ะ
ต้มยำปลาหมูบาร์บี้
เอามุมบุตุตุตุเย่daging belaka
อืมคือบาร์บี้หรือเปล่า
บิสมิลลาห์เตล่า
Bismillahirrahmanirrahim.
Baca doa tak lah. Tak ingat. Tak ingat doa.
ชิมกูว่าก่อนแล้วเธอจะรู้ว่ารสชาติเป็นยังไง
Baca doa dulu.
อ่า
Subhanalladzi sakhkhara lana.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Ah, tak baca doa.
อ่า ได้นะ
อ่า
อืม Mana daging? Suka pun. Banyak-banyak aja.
นี่ทุกคนมาแล้วนะแกงส้มนะของพี่จะเป็นกุ้งนะทุกคนดูสิอันนี้ร้อนๆนะฮะ เดี๋ยวจะลองชิมนะปกติมาแล้วก็อืมก็จึ้งอยู่
มันจะมีที่เข้มข้นแบบนี้
อืมอร่อยมากทุกคน เซตนี้ห้าเก้านะมีไข่เจียวมีแกงส้มนะฮะ <coughs> ตอนนี้หิวมาก พี่ไม่ได้บอกว่าตอนนี้พี่บีหิวพี่ไปขอกินโกนดูเพื่อนสิหนูแตงโฟยอน
ไม่หิวเลย
พี่ซุนน่ะ
เอาไปแล้ว
หิวไหม อย่าดูล้างปลานี่